ครับผม กระบวนวิถีประเพณีวัฒนธรรมนะ ความเชื่อคติความเชื่อชุมชนอะไรต่างๆ ตรงนี้นะผมจะพามาชมการฮ้องขวัญ การเรียกขวัญมัดแขกนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ตอนนี้เรียกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ ก็มีประเพณี ประเพณีก็กึ่งของทางล้านนา กึ่งของทางชาวไตนะผม มาที่เห็นตัวนี้มัคนายกหรือว่าปู่จ๋ารย์ ผู้อาวุโสนี่เขากำลังจะเรียกว่าฮ้องขวัญนะ สู่ขวัญสู่แขก ขวัญนี่ก็หมายถึงว่าขวัญเขยใหม่สะใภ้ใหม่ก็ว่าได้นะ เขยใหม่สะใภ้ใหม่ ถ้าเคยดูการถ่ายทำ ผมถ่ายทำที่เมืองยองนะผม ผมถ่ายทำที่เมืองยอง การผูกขวัญสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาว การรับขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวใหม่นี่อาจจะแตกต่างกันนะ เดี๋ยวจะได้เห็น
นี่แหละที่นะ
โบราณเขาจะมีเหล้าไหไก่คู่เหมือนกันนะผม จะมี
ผมสิตอนเนอะ
มีไก่คู่ แล้วก็มีไข่นะ แล้วก็มี
นายนิติเนาะ นายนิติ นายนิติ แล้วก็นางปฐมพรเนาะ มาแต่งการแต่งงานกันในวันนี้ เป็นผู้เกี่ยวมีเสียงในวันนี้ ขอที่ว่าผู้ที่ว่าละ
ปู่จ๋ารย์มัคนายกก็กำลังจะกล่าวนะผม
มาปกป้องรักษาเขาได้เป็นผู้เกี่ยวมีเสียงก็ได้ร่ำให้รวย เป็นสัตว์สัตว์เตโตตามไปหน้าสิกรรมเลยเนอะ สาธุ สาธุ
เขาก็กำลังพรมน้ำมนต์นะ เป็นความสิริมงคลของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขานะผม
ตาลุวนา กาหานิ เกวะ ตุมิ เกติ ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขา กันธัพพา นาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้มัคนายกก็กล่าวว่า
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจะมาเร จิโน นาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง จตุสัจจัง ปะกาเส
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็นั่ง เรียกว่าให้ เขาจะมีพระ เขานิมนต์พระมาทำพิธีด้วย แล้วก็จะมีทั้งเรียกว่าผู้อาวุโสนะ แล้วก็มีเฒ่าแก่ มีเฒ่าแก่มาเป็นสักขีพยานผม
อาจามังคาโล อาจาอุตตโม เต ดีดีเด อาจานาราสีปี
สำเนียงภาษานี้เป็นของกลุ่มชาวไตนะ การเรียกขวัญฮ้องขวัญ
จุลศักราชเจ้าว่าได้ 1385 ตูโสวนายิกาใส่เบาเศร้าสลิจาเข้ามาในเดือนนี้ก็ว่าเป็นเดือน 4 วุฒิสิทธิจำเริญขึ้นมาว่าได้ 3 ค่ำ ความเป็นวาระวันดีสีโสภา จยมังคลากะตวนฟ้าเสิร์ช ล้ำเลิศกว่าวันเดยามตังหลายมวล เปิ้นว่าเก้าช่วย 10 ช่วย ก็ว่าเต้าช่วยไว้
ตรงนี้มัคนายกปู่จ๋ารย์กำลังทำพิธีเรียกว่าเรียกขวัญฮ้องขวัญสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวใหม่นะผม
เปิ้นว่าเก้าเล่
วิถีประเพณีฮีตฮอยของชาวบ้านเขานะผม
เปิ้นว่าเก้าเสียง 10 เสียงก็บ่เต้าเสียงแมงว่าง เปิ้นว่าเก้าจ้าง 10 จ้างก็บ่เต้าจ้างเอรางวัล เปิ้นว่า 9 วัน 10 วันก็บ่เต้าวันนี้ วันนี้ก็ว่าเป๋นวันนี้สีวันปอด เป๋นมื้อแก้วยอดวันใส เป๋นวันนี้สีขาวปอด ไปเหนือก็ยังบ่ถูก
แล้วก็จะมีคัมภีร์นะผม เขาจะดูคัมภีร์
ไปต่ำใต้ก็ยังบ่ถูกม้าหางหอน ในเมืองคนก็ยังว่าฟ้าขาวเล่าใสส่อง ปองราคาตาดึกวันดี กวยตึกปีลือปอด กวยตกยอดลือคำ ก็ในวันนี้ แม่นจักกะตามันได้ก็ได้ดี ก็ในวันนี้ เจ้าใต้จักเบิกขวัญเด้อ ก็ในวันนี้ เจ้าเหนือจักเบิกขวัญมา ก็ในวันนี้ เจ้าปอกาจักเบิกขวัญเสียง ก็ในวันนี้ เจ้าเมืองจักแหลกแปงน้ำใหม่ ไหลเข้ามาใส่เต็มเย ก็ในวันนี้ ลูกพญามังรายจักแหลกนอนอู่ ก็ในวันนี้ ปู่ย่าจักใส่จื้อลูกหลานหื้ออยู่ดี ก็ในวันนี้ ลูกหลาจ่าสีคำจักแหลกออกร้อง ก็ในวันนี้ ฝูงปี้น้องจักมาฟ้าซุ่มกั๋น ก็ในวันนี้ พระจันทร์จักมาหื้อโจก ก็ในวันนี้ เทวดาจักมารักษาโลก และจักมารักษาคน ก็ในวันนี้
ครับผม จารีตฮีตฮอยการแต่งงาน ตรงนี้เรียกว่าการกินแขกครับผม หรือว่าการดอง การกินแขกเนาะ อาจจะแตกต่างกัน ผมเคยไปถ่ายทำอยู่
ก็ในวันนี้
ทางรัฐฉานก็มีนะผม
จักไหลมูลาปกครองเปียงพญานาค ก็ในวันนี้ ไปแอ่วเล่นในไหลผู้แก้วเมียแก้วกอดกับพวก ก็ในวันนี้
ทาง
จกรู้ไหลของเปียงพญานาค ก็ในวันนี้ พญาโพธิราชจักแหลกกินสังขารปีใหม่ ก็ในวันนี้
เงินขันหมาก
มหาเถรเจ้า เจ้าอารันสายธรรมฟ้าเจ้าใหม่โหตี
ตรงนี้เรียกว่าขันตั้งขันครูนะฮะ
กวนเสา
เหล้าไหไก่คู่ ธรรมเนียมประเพณีที่เขานำมาสู่ขอนะครับผม
เจ้านางแก้วอุลอน
เหล้าไหไก่คู่นะฮะ โบราณ
มาสู่มาเป๋นกู่พร้อมลูกกาสาถี ก็ในวันนี้
เรียกขวัญสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาว
จติราสาถีขึ้นเรือนใหม่ ก็ในวันนี้ ลูกมหาเศรษฐีจักไหลเตียนโคเรือนปอ ลูกหน่อเต้าจักไหลเตียนเมือง เสนาเรื่องหนังเผา ก็ในวันนี้ เตดีดี วันนี้ก็หากเป๋นวันนี้สีอันยิ่ง ผู้ข้าจึงมาอาวาหะ วิวาหะตุ้มโคตุ้มโหกั๋นขาดสายใย เขาเจ้าตังสองจื้อว่า จายนีตีและนางปัทนามาพรนี้ จึงได้อาวาหะวิโห อาวาหะ
เขาก็จะเป็นพิธีตอนเช้า เขาจะนิมนต์พระมา เรียกว่ามาสืบชะตาเสริมดวงให้เป็นสิริมงคลนะ ตอนนี้อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเรียกว่าผูกขวัญ ผูกขวัญ เรียกขวัญนะฮะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ตรงนี้เป็นประเพณีของกลุ่มชาวไตอย่างหนึ่งนะผม การเรียกขวัญสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะผม ก็ประเพณีเดิมๆ ของเขานะ
เป๋นเมียกั๋นเป๋นกู้ กำโบราณเปิ้นว่าไว้ ไม้บ่ปลูกก็บ่จ่างเป๋นโห คนบ่ปลูกก็บ่จ่างเป๋นผัวเป๋นเมียกั๋นได้เด้ วันนี้เขาเจ้าสองขานี้จึงได้แต่งงานกั๋น คือได้เป๋นผัวเมียกั๋น ตั้งแต่วันนี้ต่อวันตาไปหน้านั้นเจดีๆ เด้ วันนี้ผู้ข้าขออาราธนาหมู่มเหสีข้า เตวบุตรเตวราตังหลายมวล ตนอันรักษาบ้านเมืองและเมืองกว้าง ตนอันรักษาบ้านไร่นาและกามาเขต ตนอันรักษาสี่เจียงบ้านและประตูเมือง ตนอันรักษาอันเดินไปก่อนหน้าและตามหลัง เตวราตนใดแลจักมาสวยและละมาโลละโบลาปก ก็ขอหื้ออาราธนาลงมา สัมปีปักรักษายังเขาเจ้าสองขานี้ หื้อได้มั่น หื้อได้รักกั๋นเหมือนหนังคือมัน หื้อเหมือนหนังปันกั๋น
ก็จะมีญาติพี่น้องนะ เฒ่าแก่นายก็จะมาเป็นสักขีพยานนะผม จะไปเป็นสักขีพยาน
เหมือนหนังเจือกหวายและคอจ๊าง หื้อได้รัก แม่นจักเหียนเต้าเฟียก็จึงหื้อได้ปากยำ แม่นจักกำก็หื้อได้เป้เปิ้น แม่นจักเข้าเถินก็หื้อได้ปกคุมเงินและคุมคำ แม่นจักกะตามันได้ก็จุ่งหื้อได้สมเด็จที่จุประก๋าน จุ่งหื้อได้มีหัวใจ๋หวานเหมือนหนังน้ำผึ้งน้ำอ้อย กินคนนี้เด้อ
เขาจะมีประเพณีกินน้ำผึ้งน้ำอ้อยนะผม เพื่อเป็นสิริมงคลนะ เขาว่ากันว่านี่จะให้ครอบครัวนี่มีความสุขหวานสดชื่นนะ การกินน้ำผึ้งน้ำอ้อยนี่หลายที่นะผม มันก็ต้องเกี่ยวข้องด้วยนะ ให้มีคล้ายๆ คติความเชื่อก็คือมีความรักสดชื่น ไม่ ครองรักแบบหวานชื่นไปตลอดผม บางที่นี่เขาจะมีการปั้นข้าวให้กันนะ บางที่นะผม
หื้อได้รักกั๋นต่อเต้าตายาวาจีวัง ลำดับไปจูมืออยู่ตุ๊กโขเป๋นปี๋ หื้อได้เป๋นเศรษฐีหลวงป้อก๊า หื้อได้เป๋นเจ้าม้ามือเงินปัน หื้อได้มีเงิน
สำเนียงภาษานี่จะเป็นของกลุ่มท้องถิ่นนะผม กลุ่มท้องถิ่นชาวไตนะ
เฮ็ดก๋านอันใดก็หื้อได้มั่นถูก ผู้ไปซื้อถูกก็หื้อมีหลายขายแปง ซื้อเงินแดงก็
ผมเคยไปถ่ายทำที่การแต่งงานของกลุ่มชนเผ่าที่เมืองยองนะผม น่าดูไปอย่างหนึ่งนะผม แนวแบบโบราณของเขา แต่ตอนนี้เป็นกลุ่มของกลุ่มชาวไตแล้วก็กลุ่มทางล้านนานะครับผม แต่ว่าเขาจะใช้ประเพณีของทางไตอยู่ ก็คือการเรียกขวัญสู่ขวัญ ฮ้องขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผม ตอนนี้มัคนายกก็กำลังกล่าวยาวนะครับผม ยาวนะ เป็นจารีตดั้งเดิมของกลุ่มชาวไตเขาอย่างหนึ่งนะครับผม การฮ้องขวัญสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผม หรือว่าเขยใหม่ใป๊ใหม่ก็ว่าได้นะ
วินาสสันตุ ก็หื้อวินาศกัดกาตนโตเขาเจ้าสองขานี้ ตามหลังคาถาปาลีว่าทานังว่า สุขี ภาคายัง สุขัง พลัง สิริ อายุ วัณณัง สุขัง พลัง สัพพีติโย ก็หื้อได้เป๋นโคเงินโคคำ
ก็เขาใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะผม ยาวนะ
สัพพะอันตรายโย วินเปียธินานาหลายสิ่ง วินาสสันตุ โน จุ่งหื้อม้วยมิ่งกาไป ภวัตวันตรายโย อย่าหื้อได้มีหัวใจ๋สองหมองโศกเศร้า
มีข้าวเปลือกข้าวสาร และมีเงิน ตัวนี้มันเงินขันตั้งนะผม
สีลิสสะ นิจจัง จึงหื้อรักษาศีลกินตาน เมตตาภาวนาไปใจ๋ใจ๋
ตรงนี้เป็นเงินค่าสินสอดทองหมั้น ประมาณนั้นครับ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ ตังสี่ ธรรมะจุ่งหื้อได้เป๋นสัตว์แก้วมีมุมหัว ภวัฑฒันตุ อายุ วัณณัง สุขัง พลัง พุทโธ มัง
ตอนนี้ปู่จารย์มัคนายกก็กำลังพรมน้ำมนต์ให้เป็นสิริมงคลสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
สัพพะทุกขา ปะมุญจะเร ธัมโม มังคะละสัมพุทโธ คัมภีโร สุทัสโส อนุธัมมา มังคะละมะกา
พิธีคงใกล้จะเสร็จนะ
ปะมุญจะเร สังโฆ มังคะละสัมพุทโธ วะระทักขิเณยโย อนุตตโร สังฆมังคะละมะกา
ประเพณีเรียกขวัญสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผม
สัพพะทุกขา สัพพะภยา สัพพะโรคา วินาสเสนตุ เจิงเน้อ
ก็เป็นหนึ่งในวิถีประเพณีพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไตนะครับผม ก็การ ก็พิธีกรรมการเสร็จก็มาคัดโทษปู่จารย์ ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่จะมีครอบครัวใหม่นะ ก็จะมีญาติพี่น้องเฒ่าแก่นายมาเป็นสักขีพยาน ก็เรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับผม ตอนนี้ผูกขวัญมัดมือ รับเขยใหม่สะใภ้ใหม่นะ ก็จะให้ผู้อาวุโสหมู่บ้าน ผู้รู้นะผม มามัดเป็นก่อนนะผม ผูกรับขวัญเขยใหม่สะใภ้ใหม่นะ
32 ก็เป็นผู้แก่ไม่สัง 92 ก็เป็นผู้แก่ไม่สัง กับสิวันนี้
เดี๋ยวก็จะมีญาติๆ นะ พี่น้องมาเป็นสักขีพยานก็ผูกมัดเรียบๆ ง่ายนะผม เรียบๆ ง่าย ทีนี้ก็จัดกันเรียบๆ ง่ายนะ ตอนนี้ผูกมือเจ้าสาว ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธี แล้วก็จะเป็นการเลี้ยงแขกไปอยู่นะผม เลี้ยงแขก เลี้ยงอาหารข้าวปลาอาหาร ตอนนี้เขาทำพิธีตอนเช้านะ พิธีเขาจะมีสองช่วงตอน เขาทำนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญตอนเช้ารอบหนึ่ง แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เฒ่าแก่นะมามัดมือสู่ขอตามประเพณีของเขานะครับผม
วันนี้ขอพุทธรักษา ธรรมรักษา เจ้าบ้านเจ้าเมือง สัตว์เทวบุตรรักษา เป็นสัตว์ที่สัตว์ที่ตะวันตะวันไหลขึ้นมีสูง
ภาษาท้องถิ่นจะเรียกว่าการสู่ขวัญเขยใหม่ใป๊ใหม่นะ เรียกว่าการสู่ขวัญครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งพิธีประเพณีของกลุ่มชุมชนของชาวไตนะ แล้วก็จะให้ชมอย่างอื่นนะผม ครับผม จะดูอย่างอื่นต่อ
อาจารย์นี่ป้าจะมีเข้าไปเด้อ